ยะถาวริวหาปุราปริปนินิสากลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกาปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุตเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโจติระโสยถาสพพิติโย นวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก โหสพพิติโยวัตันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทานปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังมหากาลุนิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินัง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธมัจฉรากาเลตทินังอริเยสุอุตุภูเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัตุลาหุนตุเตทักกินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักกินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา เทอปติวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิราคูสเมสุเกอัคเคสังเกปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตถตังอัคคังปุญญังโนอัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมตาวีอัคธรรมตมาอิโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปิอายุโท คณโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวาโหนติยัตถายัตถุปปัจจติติยัสมิงมเทเตกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงตาสังทักขินมาดิเสตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุตัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานี ทภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยกนิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา จะอาทิตสมานามนุษย์เจยาตาตัตสมัยเนรักตะอัปมัตตาตินทาติเม สกาติเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานันทักกินังทัตถาปุเพกตมนุตรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาโยยัญจะโขทักกินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิทายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยตวัฏโกปรวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุอุปัตถวาเนกา อันตรายาวิวินัสสันติเตหิสายยสิทธินางลาพัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโพคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเต ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต